คุณฟ้าทำอะไรครับ
หยอดปูนค่ะ
โยปุ่น
อย่างนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าอีแปะค่ะ เอาไป ไปแขวนให้ลูกหอยมาเกิด
แล้วก็อันนี้ใช้อะไรครับ
ปูนค่ะ ลองดูไหมคะ
ลองลองทำก็ได้
ลองค่ะ
ดีไหมครับ <laughs> ลูกลูกลูกหอยจะติดยังไงครับ
ก็มาจับที่เม็ดปูนที่แห้งแล้วเนี่ยค่ะ
อ๋อก็ต้องต้องใช้ประมาณกี่เวลาสำหรับแพงครับ
หกชั่วโมงก็แห้งค่ะ
หกชั่วโมง เดี๋ยวนี่นี่เสร็จแล้วจะไปทะเลกัน ไปเลยครับ นี่เห็นปู ปู
ปูแสมครับ
ปูสะแมใส่ส้มตำครับ ปกปกแต่ว่าดูไม่น่ากินนะครับ อืมเค็ม ที่นี้ก็คืออะไรครับ
เป็นกระชังเลี้ยงปลาครับ
เอาปลา
ที่เลี้ยงปลาเก๋าปลา
ปลาเก๋าปลากระพงครับ สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีทะเลเพราะฉะนั้นก็อาหารทะเลแพงมาก หอยก็อยู่ตรงนี้ครับแล้วครับ
ครับผมเราจะแขวนไว้ให้เพื่อลูกหอยมาเกิดนะครับเมื่อถึงเวลาเดือนที่หอยนางรมไข่เนี่ยหรือว่าลูกหอยวัยอ่อนก็จะมาเกาะที่ ที่ปูนที่คุณนิกได้หยอดเอาไว้เนี่ยครับอันนี้ถือว่าเป็นการแขวนไว้ให้ลูกหอยมาเกิดให้คุณนิกเป็นคนแขวนลง
อืม โอเค
ครับ อ่าครับคุณนิกครับนี่อันนี้จะอย่างที่มีลูกหอยนางรมมาเกิดแล้วครับที่เราเห็นนี้จะเป็นลูกหอยนางรมทั้งหมดนะครับ
อ๋อ ก็มีต้นไม้มามา
ครับ ต้นไม้ต้นไม้เขามางอกแบบผมมาโฟมก้อนโฟมใหญ่ๆมันหนุนแล้วก็มางอกผมก็เลยลอง ลองเอาไว้ดูว่าต้นไม้ถ้าไม่มีดินแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ไหม ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเมื่อมันได้สองปีเนี่ยตัวมันจะโตแค่ไหนเนี่ยครับ
อืม
อย่างจากที่เราเอาเม็ดมาวางเมื่อกี้เนี่ยครับก็มันก็จะโตขนาดนี้ก็จะเป็น ขนาดที่บริโภคหรือว่านำไปขายได้แล้ว พูดกันเสมอว่าสุราษฎร์ธานี
อืม
มีมีหอยใหญ่ที่สุราษฎร์ธานีแต่จริงๆแล้วจังหวัดจันทบุรีก็มีหอยใหญ่นะครับ
ใช่ อ่าจันทบุรีก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ให้คุณนิกดู
สุดยอด
อันนี้ คุณนิกลองยกดีไหมฮะคุณนิกลองยกดีไหมครับ
โอ้ย
นี่แหละครับจันทบุรีก็มีหอยใหญ่ครับคุณนิกครับไม่ใช่มีแต่ที่สุราษฎร์นะอันนี้ตัวเดียวนะฮะนี่ตัวเดียวนี่ตัวเดียวให้
เออ หนักมากครับ
ให้ผู้ชมดูนิดนึงครับว่าดูซิ
โอ้ยใหญ่มากครับ
จันทบุรีมีหอยใหญ่ไหม
จันทบุรีไม่ใช่สุราษฎร์ธานีครับ ตัวใหญ่ แบบ ตัวนี้ก็ขายประมาณกี่บาทครับ
ที่จันทบุรีจะขายอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อหนึ่งตัว แต่ร้านอาหารจะขายแพงมากถ้าไปเข้าร้านอาหารแล้วก็จะตกประมาณตัวละ
อืม
เป็น สี่ห้าสิบ บาทนะครับ
แกะได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปพิสูจน์
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
นี่
หอยนางรมสดๆ
หอย หอยนางรม สดสดใหญ่มาจากจันทบุรีเดี๋ยวนิกจะโชว์ ดูกินได้ครับสดสด อุ๊ย กินเลย ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
อืม
อร่อยไหมครับรสชาติ
อร่อยครับอืม
เลยฮะ
รสชาติ ทะเค็มแบบทะเลครับเอาลุงทอมอยากกินด้วยกันครับ
อ้าวครับผมได้ครับถึง จะถึง
<laughs> เป็นยังไงครับ
อร่อยมากครับแต่เค็มจริงๆแล้วต้องแช่น้ำไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างน้อยครับ
อ๋อชั่วโมงนึงแต่ว่าคิดว่าก็ชอบเวลาเค็มอย่างนี้อืมอร่อยครับ
ต้องแช่น้ำจืด
อกหักมาร้อนร้อนมันนอนอยู่บ้านไม่ได้ ปิดสื่อไม่รับสายพาใจออกไปดูทะเล ดูน้ำใสๆดูทรายขาวๆดื่มน้ำมะพร้าวคลอเคล้าสายลมเรื่องที่คมคมเรื่องที่คมคมเพื่อลมพัดจาง
จันทบุรี yeah.